เขาแบบมีความแบบไม่เท่าเทียมเงี้ยไม่สมประกอบ
นางเก้าอี้
แค่ยังไม่นั่งก็เห็นอนาคต
เฮ้ย โอ้ยเหี้ย
โอ้พลาดว่ะโอ้ไปไหนแล้วจะแดกจริงเหรอ ไม่ตายใช่ไหม
ไม่
เขือเทศอร่อยไหมครับ
ที่
อะไรออกมาก็ไม่รู้
ทำอย่างนี้เดี๋ยวมันจะแบบป่องๆนะมันก็จะระเบิดมานะ
ระเบิดเหี้ยแผ่นดินไหวเปล่า
อยู่เดี๋ยวลาวามันจะทะลักออกมา
วาทะลัก What the fuck
และกลายเป็น
พูด
ภูเขา
โกโก้ครันช์
มาซื้อบ้านใหม่ให้มึงละพิง
กูมีบ้านที่ใหญ่กว่านี้
มึงเห็นสีเขียว นั่นแหละ
สีเหลือง
ใช่บ้านเราอยู่ข้างกันเลยพิง
โอคิงครับ ท่านผู้ชม
ที่อะไรเนี่ย
นั่นเด็กช่าง
เด็กช่าง
ดูโฟคิงแล้วหลอน
เออไอ้เหี้ยมันเฮ้ยมันเหยียบขนมปัง
ดู เชียร์เชียร์เชียร์เลย
จ้า
What the fuck โดนขโมยปืนครับ
ไม่อยากเจอบาริต้ากู
เฮ้ย
ยืนเรียงกันสามตัวเนี่ยเดี๋ยวกูยิงทิ้งแบบพีค่แขกโผล่หน้าไอ้เหี้ยไม่นับมึงอ่ะ
สี สี่ตัว
เฮ้ย
ไอ้ พิง